สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมพระกันนะครับ ชุดนี้ได้มาใหม่นะครับ ได้มาใหม่ องค์นี้ ดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระเน่าๆหน่อยนะครับพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะฮะ อี พี นี้มีสามองค์นะครับ เก่าเนื้อเน่าหนึกนุ่มดีนะครับ เปิดเบาๆครับผม สามพันห้าร้อย นะฮะ พระเก่านะครับ เอากันแค่ชอบนะนะครับ ชมดูนะครับ เนี่ยเนื้อเน่าเลยฮะ ชมด้านข้างนะครับ ด้านหลัง นี่ฮะ สามพันห้าร้อย นะครับ เปิดราคาแบ่งปันนะครับ ทักมาต่อรองเอานะครับ ราคาเบาๆนะครับ ดูให้ชอบนะครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะเนื้อเก่ามันนะครับ สามพันห้าร้อย ครับผม มา องค์ที่สองเป็นทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ อันนี้ก็เนื้อเก่ามันนะครับ ส่องให้ชม นี่ฮะ เจดีย์ใหญ่นะครับ เอา สามพันห้าร้อย นะครับเท่ากันนะครับ อี พี นี้ สามพันห้าร้อย ทุกองค์นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พระลึกดีนะฮะไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เนื้อดีนะครับเก่ามันเลยนะครับ พิมพ์สวยนะครับ ผมด้านข้างครับผม นะฮะ ชมด้านหลังครับ หลังสวยนะครับ อ่ะ สามพันห้านะครับ แคปหน้าจอนะครับ ทักไลน์มานะครับ ขอรูปเพิ่มนะฮะ องค์ที่สามเป็นอกครุฑนะครับ อกครุฑเศียรบาทบางขุนพรหมนะครับ พระสวยดี เนื้อแกร่งๆมา ลึกดีนะฮะ คมชัดลึกนะครับ ชุดนี้ผ้าใหม่ทั้งหมดนะครับ ได้มาวันนี้นะฮะ นี่ฮะ ด้านข้างครับ ชมด้านหลัง สามพันห้า ครับ ออกครุฑนะฮะ อี พี นี้ สามพันห้าร้อย ทุกองค์นะครับ ดูแล้วชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอนะครับ วิธีการนะฮะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ แคปรูปนะ แคปรูปองค์ที่สนใจนะครับ แล้วก็แอดไลน์มานะครับ ขอรูปเพิ่มนะครับ ภาพนิ่งชัดๆนะนะครับผม สามพันห้าร้อย ทุกองค์นะครับ ทักมาต่อรองเอานะฮะ โอเคนะครับ